สวัสดีค่ะ มาตอบคำถามนะคะ หลายๆคนนะคะถามมาเยอะมากเลยนะคะว่า เฟื่องฟ้านะคะสปาเวียดนามสุราษฎร์นะมีบริการอะไรบ้างนะคะแล้วก็เป็นยังไงบ้าง แล้วก็คนที่ติดต่อมาเรียนก็เยอะมากๆเลยเดี๋ยว ลูกค้าที่ติดต่อมาเรียนก็เดี๋ยวจัดเป็นคลิปหน้านะคะคลิปนี้อธิบายก่อนว่า สำหรับคนที่มารับบริการนะคะ มีคอร์สอะไรบ้างแล้วก็ให้บริการแบบไหนนะคะ มีตั้งแต่คอร์สทดลองนะคะคอร์สทดลองคือไปเห็นรีวิวมา ไปเห็นนะไม่ว่าจะจากช่องทางไหนก็แล้วแต่ว่าสปาเวียดนามเป็นแบบนี้แบบนี้นะอยากลองนะคะ อยากลองหรือว่าอยากลองน้ำวงแหวนหรือว่าอยากสระผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีคอร์สนะคะ ทดลองนะคะ30 นาทีนะ30 นาทีเราก็จะมีการสระนะคะ มีการสระแล้วก็มีการนวดศีรษะ แล้วก็มีการทรีทเมนต์ผมเหมือนกับร้านสระไดร์เลยนะ แต่ว่าเราจะเน้นนวดแล้วก็เน้นความเป็นส่วนตัว แล้วเราก็เปิดน้ำวงแหวนให้พร้อมกับไดร์จัดทรงให้เรียบร้อย อันนี้คือคอร์สทดลองคอร์สทดลองนะเบาๆ แล้วถ้าคุณมีเวลานะคะ1ชั่วโมงนะคะ1ชั่วโมงเราก็จะมีการนวดหน้านะคะทำความสะอาดใบหน้านวดหน้ามาร์กหน้าใสให้ เสร็จแล้วเราก็จะมีการนวดศีรษะนะคะผ่อนคลายด้วยอโรมานะคะ aromatherapy เนี่ยค่ะพอเสร็จปุ๊บ เราก็มีการสระผมนะคะ2ครั้งนะคะ ถ้าหัวมันมากก็3ครั้ง <laughs> ให้พิเศษนะคะแล้วก็ทรีทเมนต์ผมไม่ว่าจะสั้นจะยาวเอาราคาเดียว <laughs> เอาราคาเดียวนะผมสั้นผมยาวไม่ใช่ความผิดของใครโอเคไหม พอเสร็จปุ๊บนะ เราก็จะมีการนวดผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ปล่อยน้ำวงแหวนมีมาร์กตาอุ่นให้นะคะ ให้ผ่อนคลายดวงตาด้วย เสร็จแล้วก็นวดคอบ่าไหล่แล้วเราก็พาไปนะคะนวดเท้าแล้วก็ไดร์กัน อันนี้คือ 60 นาที แล้วคอร์สนะคะที่แนะนำมากๆเลย แล้วก็พีคสุดๆ แล้วเป็น signature ของร้านก็คือคอร์ส 90 นาทีนะคะ 90 นาทีคือคุณให้เวลาเราเต็มที่ เราก็บริการคุณเต็มที่เหมือนกันนะคะ ตั้งแต่ทำความสะอาดผิวหน้านะคะ แล้วก็มาร์กหน้าใสนวดยกกระชับนะคะ นวดคอบ่าไหล่นะคะอโรมาเสร็จแล้วเราก็จะมาสระผมนะคะ นวดศีรษะสระผมทรีทเมนต์และที่เพิ่มเติมก็คือเรามีสปานาโนให้ด้วยนะคะบำรุงผมสำหรับคนที่ผมแห้งผมเสียผมชี้ฟูนะคะ อันนี้เราก็จะมีให้ในคอร์ส 90 นาทีเสร็จแล้วเราก็จะมีนวดนะคะ นวดอโรมานะคะ คอบ่าไหล่นะคะผ่อนคลายให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรีดเส้นหรือว่าจะนั่งนวดคอบ่าไหล่แล้วพาไปนวดเท้าแล้วก็ไดร์จัดทรงนะคะ เพราะฉะนั้น 3 คอร์สนี้นะ อยู่ที่คุณให้เวลาเราแค่ไหนคุณมีเวลาเท่าไหร่นะคะ เราจัดให้หมดเลยนะ เอาที่ลูกค้าสบายใจแล้วพบกันนะคะ เฟื่องฟ้านะคะบิวตี้มัส